ความเดิมตอนที่แล้ว
เสี่ยวซาน ข้ายังไม่ตายใช่ไหม
ท่านอาจารย์ท่านปลอดภัยดีครับ ตำแหน่งใดๆในระยะห้าสิบเมตรข้าจู่โจมได้หมด
พันธนาการ คุณสมบัติวิญญาจารย์สายควบคุมเจ้าจงเก็บมันไว้มันคือหนังสือที่ข้ารวบรวมเรื่องการฝึกพลังวิญญาณไว้
ได้ข่าวว่านักเรียนทุนอยากประลองกับลูกพี่เซียว คิดจะต่อกรหมาป่าของลูกพี่ต้องหาที่ตายชัดๆ
เฮ้ย ย่าเงินครามพัฒนาการ สวัสดีครับท่านสู้อินเทา
เขาก็คือเด็กที่ข้าเคยเล่าให้ฟัง รบกวนท่านช่วยทดสอบสักหน่อย
ตอนที่เก้า ที่นี่ก็คือสำนักวิญญาณยุทธระดับต่ำสุดหรือที่เรียกว่าสำนักยุทธย่อยดินแดนแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นเมืองเล็กที่สุดแต่ล้วนมีสำนักยุทธขนาดเดียวกันกับเราตั้งอยู่เช่นกัน ที่สูงกว่าสาขาย่อยมีสำนักวิญญาณยุทธบุตรสูงขึ้นไปอีกขั้นก็คือสำนักยุทธหลัก สำนักวิญญาณยุทธหลักนี้ มักจะมีในเมืองใหญ่ๆเท่านั้นแต่เมืองหลวงของทั้งสองจักรวรรดิเป็นที่ตั้งของสำนักวิญญาณยุทธศักดิ์สิทธิ์ระดับสี่ระดับห้าคือหอสังฆราช ที่นั่นคือสถานที่สูงส่งที่สุดของสำนักวิญญาณยุทธความจริงที่สูงกว่าหอสังฆราชก็ยังมีหอบูชาพรหมยุทธ์ในตำนาน แต่ว่าที่นั่นมีเพียงวิญญาจารย์ที่ก้าวถึงระดับพรหมยุทธ์แล้วเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ที่นั่นเป็นที่ที่วิญญาจารย์ทุกคนต่างใฝ่ฝัน
ขอบคุณที่เล่าให้ข้าฟังครับท่านปู่มาซิวนัวแล้วเราจะเริ่มต้นได้หรือยังครับ
แหมเด็กสมัยนี้เนี่ยนะช่างใจร้อนกันจริงๆเอาละ ถ้างั้นเราก็มาเริ่มกันเลย นี่นี่มันยากเงินคราม
มีอะไรหรือเปล่าครับท่านปู่มาซิวนัว
ที่แท้ก็เป็นวงแหวนวิญญาณร้อยปี มิน่ายากเงินครามถึงได้เปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ ดูท่าที่โรงเรียนของเจ้านั้นจะมีอาจารย์ที่ฝีมือไม่เลวอยู่สินะ เฮ้ยน่าเสียดายศักยภาพของการพัฒนายากเงินครามต่ำเกินไปเอาพลังวิญญาณของเจ้าถ่ายทอดลงไปข้าจะดูหน่อยว่าเจ้าอยู่ระดับไหนแล้ว ตามทฤษฎีแล้วเจ้าน่าจะอยู่ระดับสิบ ฮะ นี่ นี่ นี่มัน พลังวิญญาณระดับสิบสาม ระดับสิบสามอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ ทำไมถึงกระโดดข้ามไปถึงสองระดับล่ะ เจ้าหนู จงบอกข้าหน่อยสิว่าวงแหวนวิญญาณเจ้าได้มาจากสัตว์วิญญาณตนใด
สารพิษม่านถวนหลัวครับ
อะไรนะ ม่านถัวหลัวเหรอ อสรพิษม่านถัวหลัวในสายสัตว์ สายพืชทำไมถึงมีวงแหวนวิญญาณสายสัตว์ได้ล่ะ
ได้สิครับท่านปู่มาซิวนัวเงื่อนไขที่ตายตัวก็สามารถเป็นไปได้ท่านอาจารย์ของข้าเรียกว่าทฤษฎีวิญญาณยุทธจำลอง
แล้วอาจารย์ของเจ้าคือใคร
ทุกคนเรียกเขาว่าอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่เหรอ คนที่เคยเขียนหัวข้อหัวใจหลักในการแข่งขันสิบประการ ต่อมาก็ถูกสำนักวิญญาณยุทธลบชื่อออก
อาจารย์มาจากสำนักวิญญาณยุทธจริงๆด้วย
ถังซาน เจ้าอยากเข้าร่วมกับสำนักวิญญาณยุทธไหม
ท่านปู่มาซิวนัวนี่ก็เรียกว่าการลงทะเบียนใช่ไหมครับ
ไม่ มันไม่เหมือนกัน การเข้าร่วมคือการเป็นวิญญาจารย์ของสำนักวิญญาณยุทธโดยเฉพาะ การฝึกของวิญญาจารย์จะมีโรงเรียนเปิดสอนวิชาเฉพาะของสำนักโดยตรง
อ๋อถ้างั้นก็คงไม่ได้เพราะข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนนวดติงแล้วครับ
เออ แหมเสียดายช้าไปก้าวเดียวจริงๆถึงแม้จะเป็นสำนักวิญญาณยุทธก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปบังคับใครให้ออกจากโรงเรียนอาจารย์เจ้าก็คงไม่เห็นด้วยที่จะให้มาเข้าร่วมต้องโทษเจ้าสู้อินเทาแท้ๆเขาควรพาเจ้ามาที่สำนักวิญญาณยุทธโดยตรงเฮ้ยเสียดาย
อ๋อพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกครับถ้าข้ามาที่สำนักวิญญาณยุทธบางทีอาจไม่ได้วงแหวนวิญญาณที่ดีขนาดนี้
ฮึม มันก็มีเหตุผล เอาละ ขอต้อนรับสู่สมาชิกระดับวิญญาจารย์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าก็คือวิญญาจารย์ผู้ทรงเกียรติแห่งจักรวรรดิเทียนโตแล้ว
นี่เจ้าหนูตรงนี้อันตรายรีบออกไปซะ จะซื้อของก็ให้ผู้ใหญ่มาซื้อ
ท่านลุงสวัสดีครับที่นี่เขาต้องการเด็กฝึกงานไหมครับ
พูดอะไรรีบไปซะ รู้จักการแต่งตัวไม่เห็นเหมือนช่างตีเหล็กเลยสักนิด <laughs> อ่ะ
ขอโทษครับท่านลุงเดี๋ยวข้ามาใหม่นะครับ
เฮ้ย
ท่านลุงแบบนี้ข้าพอจะเป็นเด็กฝึกงานได้หรือยัง
เออ เจ้าหนู กำลังล้อข้าเล่นอยู่สินะ
ท่านลุงข้าเป็นนักเรียนทุนของโรงเรียนนวดติงจะมีเวลาว่างช่วงบ่ายทุกวัน พ่อข้าเป็นช่างตีเหล็กของหมู่บ้านเลยเรียนรู้เรื่องการหลอมโลหะมาตั้งแต่เด็ก
ถ้าเจ้าอยากนักแล้วก็งั้นก็มาช่วยงานจิปาถะคอยส่งน้ำส่งชาอะไรพวกนี้แต่ว่าเงินเดือนไม่มากมายหรอกนะ มีข้าวให้กินจนอิ่มว่าไงล่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
โอ้ พอได้แล้วพอได้แล้วรีบๆทำงานเข้าคืนนี้ข้าจะเลี้ยงเบียร์ทุกคน
เอาละสู้ๆนะทุกคน
สู้ทุกคนยกเว้น
เลย เลยเลยมีแรงเลย
เจ้าบอกเขาว่าเรียนหลอมโลหะกับพ่อมาตั้งแต่เด็ก ตัวแค่นี้พ่อเจ้าจะสอนอะไรได้
หลอมโลหะนี่แหละครับอย่าเห็นว่าข้าตัวเล็กข้ามีแรงตีเหล็กเรื่องหลอมโลหะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
พี่ขำอีกแล้ว
ทุกคนเจ้าหนูน้อยที่มาใหม่บอกว่าเขาหลอมโลหะได้น่ะ
เอ้ยน่าขำว่ะน่าขำ
ถ้าไม่เชื่อให้ข้าลองทำดูก็ได้
งั้นเอางี้ ถ้าเจ้ายกค้อนนี่ขึ้นแล้วก็ข้าจะเชื่อเจ้า
ดูสิอยากโดนน้ำยาหน่อย
ท่านกำลังทุบไล่สิ่งแปลกปลอมในเหล็กก้อนนี้สินะ ท่านลุงช่วยดึงกล่องเป่าลมหน่อยครับอุณหภูมิไม่พอ
หยุดก่อน ถ้าขืนตีแบบเจ้าแล้วก็ปีหนึ่งเหล็กมันก็ไม่เปลี่ยนรูปหรอก
แล้วข้าต้องทำยังไง
บอกมา ตอนที่เจ้ายกค้อนเจ้าใช้กำลังจากส่วนไหนมากที่สุดล่ะ
อืมน่าจะเป็นเอวมั้งครับจากเอวมาที่หลังแล้วส่งกำลังมาที่แขน
ร่างกายของคนเรานอกจากสมองแล้วมีส่วนไหนที่สำคัญที่สุด
หัวใจครับ
หนึ่งคนมีหัวใจกี่ดวง
อ๋อ
ตอบข้ามา
หนึ่งดวงครับ
ไม่ใช่ เจ้าผิดแล้ว ไม่ใช่ดวงเดียว สามดวงต่างหากกล้ามเนื้อที่ขาสองข้างของเราก็คือหัวใจดวงที่สองและดวงที่สามถ้าคนคนหนึ่งอยากจะแสดงพละกำลังของตัวเองออกมาทั้งหมดก็ต้องใช้หัวใจทั้งสามดวงหมุนเวียนร่วมกัน ตอนออกแรงไม่ใช่แค่การใช้เอวแต่เป็นหัวใจสามดวงต่างหากที่ก่อกำเนิดกำลัง ออกแรงจากใจใช้เอวเป็นแกนดูนะ
นี่มัน
ลองดูสิ
ท่านพ่อ ข้าทำถูกหรือเปล่า
อืม เจ้ารู้หน้าที่ของหัวใจแล้วหรือยัง คนเราใช้กล้ามเนื้อตรงน่องมากที่สุด น่องจึงเป็นแหล่งกำเนิดของแรงทั้งหมด หากใช้แรงได้ถูกวิธี ก็จะช่วยเพิ่มกำลังได้ มานี่ ทำตามท่าทางที่ข้าทำเมื่อกี้ ท่าต่อไป เจ้าจงดูให้ดี
ไม่มีผิดยืมพลังเพื่อใช้พลังฮะ จังหวะคอนงดงามมาก
เข้าใจแล้วหรือยัง
ยืมพลังเพื่อใช้พลังข้าพอเข้าใจเหตุผลแล้วแต่ว่าดูเหมือนไม่ง่ายเอาซะเลย
ถ้าอยากทำได้ในระดับข้า ต้องฝึกจนชำนาญเท่านั้น กุญแจสำคัญก็คือเวลาเราหลอมโลหะต้องมีสมาธิ ต่อไปเจ้าก็ค่อยๆฝึกฝน อย่าเพิ่มแรงหรือความเร็วมากเกินไป ความแม่นยำก็สำคัญเช่นกัน ต้องรู้ว่าค้อนที่ทุบลงไปนั้นจะอยู่ตรงตำแหน่งไหน
ออกแรงจากน่องขับเคลื่อนหัวใจ ใช้เอวเป็นแกนถ่ายทอดพละกำลัง
แรงดีจริงๆไม่เสียชื่อที่เป็นลูกช่างเหล็ก
เฮ้ย
โอ้ โอ้ โอ้หรือว่านี่คือ จังหวะขอนวายุสะบั้นปั่นป่วนทักษะการตีเหล็กต่อเนื่องที่แข็งแกร่งที่สุด
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ มันคืออะไรครับ
วิถีในการตีเหล็กคือจังหวะขอนวายุสะบั้นปั่นป่วน ยืมพลังเพื่อใช้พลังสามารถแสดงกำลังของช่างตีเหล็กออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เขาว่าคนที่เก่งกาจที่สุดจะสามารถตีติดต่อกันได้แปดสิบครั้งและสามารถทำเหล็กทั้งชิ้นออกมาในแบบที่ตัวเองอยากได้เลยวิธีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนเป็นทักษะการตีเหล็กขจัดสิ่งปนเปื้อนที่แข็งแกร่งที่สุด ข้าคิดว่ามันหายสาบสูญไปนานแล้ว
หนึ่งปีต่อมา
เสี่ยวซาน อีกไกลแค่ไหนถึงจะถึงบ้านเจ้า
ใกล้แล้วล่ะแต่ขอบอกเอาไว้ก่อนนะบ้านข้ายากจนไม่มีอะไรมาต้อนรับเจ้าหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไร
พ่อของข้าก็อารมณ์ไม่ค่อยดี
งั้นข้าจะเป็นเด็กดี
ขอให้เป็นแบบนั้น
ทำไม เจ้าไม่อยากให้ข้าไปที่บ้านงั้นเหรอ
โอ้เปล่าเปล่า ท่านพ่อข้ากลับมาแล้ว เฮ้ย ยังรกเหมือนเดิม ท่านพ่อข้ากลับมาแล้ว
เออ
ฮะท่านปู่เจียเคอ
เสี่ยวซานทำไมเจ้าถึงกลับมาเองล่ะ
เออ คือข้ากลับมาพร้อมเสียวอู่ครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดี
เอ๊ะ ท่านปู่เจียเคอพ่อข้าล่ะครับ
อ๋อ เดิมทีข้าอยากจะไปรับเจ้าพร้อมกับพ่อเจ้าอ่ะนี่เขาทิ้งนี่เอาไว้ให้
เซียวซาน เมื่อไรที่เจ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้พ่อได้จากไปแล้ว ไม่ต้องตามหาเพราะเจ้าไม่มีทางตามหาพ่อพบลูกเหยี่ยว ต้องหัดกางปีกด้วยตัวมันเองถึงจะสามารถบินสูงเร็วยิ่งขึ้น พ่อมันเป็นคนไม่เอาไหน ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ เส้นทางชีวิตของเจ้าเจ้าต้องเลือกเอง พ่อต้องกลับไปเอาของสำคัญที่ควรจะเป็นของพ่อกลับคืนมาให้ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ ต้องมีสักวัน ที่เราสองคนจะได้พบหน้ากันอีก นิสัยของเจ้า ได้ความละเอียดอ่อนจากแม่มาเยอะพ่อเชื่อว่าเจ้าจะเป็นความภาคภูมิใจของแม่ วันหนึ่งถ้าเจ้ารู้สึกว่าการเป็นวิญญาจารย์มันไม่ดีแล้วล่ะก็ให้กลับมาที่หมู่บ้านเซิ่งหุน เป็นช่างตีเหล็กเหมือนพ่อก็ได้ ไม่ต้องคิดถึง ถังเฮ่า
ท่านพ่อ ไปแล้ว ขอบคุณครับ ท่านปู่เจียเคอ
ตัวอย่างตอนต่อไป
เดี๋ยว ไหนลองเรียกพี่ให้ข้าฟังหน่อย
สวัสดี ท่านอาจารย์ใหญ่